สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิว ไม่บอกครับ เดี๋ยว รอดูนะครับ เดี๋ยวผมขอจัดเรียงรูบิกแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูครับ จัดเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ครับ ผมมีของมานำเสนอครับ นั่นก็คือ ที่จับเวลาครับ นี่ รอมาตั้งหลายวันนะครับ โห ของกว่าจะมา ดู ถือว่าใช้ดีนะ ผมโอ้แกะเอามาใช้แล้วนะครับ แกะมาดู ของครับข้างในมันจะปิดไม่ค่อยสนิทนะครับ <laughs> เราแกะกันเลยนะครับ ข้างในนี้มันน่าจะมันมี เนี่ยเดี๋ยวกัน กล้องมัน เผลอมือโดนกล้อง ในนี้ก็จะมี มีพวก มีนาฬิมี นาฬิกาจับนะ โชว์ไว้ตรงนี้เลย และมีพวกเนี่ย ถ้า ถ้าใครที่มีเลยนะ มีผ้า ผ้า รูบิกอะ ก็สามารถติดไปได้นะ แต่ผมยังไม่มีผ้านะ ข้างในก็จะมี <laughs> คืออะไรนะ อ๋อ นี่คือคู่มือครับ นี่ คู่มือในการเล่น อืม ให้มาแผ่นใหญ่เลย เรา ลองใช้กัน บอกวิธีการใช้นะครับ ข้างหลังนี่ก็จะมีที่ใส่อันนั้นครับ เนี่ย เนี่ย ที่ใส่ ที่ใส่ของอันนั้นน่ะ เนี่ย อันนี้ที่ผมให้ดูเนี่ย นี่ครับ และตรงนี้คือที่ใส่ถ่านนะครับ ใส่ถ่าน สองก้อนนะครับ ก้อนเล็กๆหน่อยครับ ไม่ก้อนไม่ใหญ่มาก เป็นที่การใช้ถ้ามันดับอย่างนี้อยู่ใช่ไหมครับ เราก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่ม ปุ่มสตาร์ทครับ นี่ครับ มันก็จะมีนี้ขึ้นมาครับ แล้ว สมมติผมจับนะครับ ผมต้อง เราต้องทำแบบนี้ครับ แล้วก็รอให้ดูตรงนี้ขึ้นนะครับ เนี่ย นี่ เราอยาก อยากพอแล้วก็นี่วางเสร็จแล้วครับ เล่นรูบิกเสร็จแล้ว นี่ก็ได้เวลามาอย่างนี้นะครับ ต้องรอให้ไฟสี สีแดงสีเขียวมันขึ้นตรงนี้ก่อนครับ ถึงจะ นั่นได้ครับ แล้ว reset ยังไงครับ reset คือต้อง นี่กดตรงนี้ครับ กดมันจะเป็นลูกศรน่ะ ลูกศร เลี้ยว เนี่ย กดเข้าไป มันก็จะ reset ให้เราแล้วนะครับ ก็ เราก็แพ็คมาอย่างดีนะครับ ได้สั่งมาจาก Shopee นะครับ ราคาก็ประมาณ สอง สองร้อยหรือสามร้อยแหละ ผมลองจับเวลาดูนี้ก่อนนะครับ จับเวลาสองสองครับ ลืมบอกไป ถ้าจะหยุด ถ้า ถ้าสมมติเราจับเวลาปั๊บ เนี่ย เรากดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ กดจิ้มอย่างนี้ไม่ได้ เอ้ย กดจิ้มได้ แต่ต้องค้างนิดนึงครับ ไม่ใช่กดจิ้มเลย มา เริ่มจับเวลากันดูเลยนะครับ ดูลูกกัน ใช้เวลาไปทั้งหมดเท่านี้นะครับ ผมก็เป็นคนเพิ่งฝึกหัดเล่นนะ พวกรูบิกเนี่ย เล่นได้ประมาณสองเดือนแล้ว สองเดือนครึ่ง นี่ สามคูณสามนะครับ เฉลี่ยน่าจะไม่เกินหนึ่งนาที หรือไม่ก็ห้าสิบวิอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ เดี๋ยววันไหนถ้า ถ้าผม ถ้าผมเล่นรูบิกสี่คูณสี่ได้ครับ ผมจะมาสอนเล่นนะครับ ครับที่นี้ก็จบแล้วครับ บ๊ายบาย